เตรียมตัวอย่างไรก่อนไปมาเก๊า สิบ ข้อความรู้ก่อนไปมาเก๊ากับ GREATCHOICE Choice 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 หนึ่งเช็คสภาพอากาศให้ดีก่อนออกเดินทาง เพราะมาเก๊าเป็นเกาะที่อยู่ในแนวมรสุม ถ้าไปเจอฝนขึ้นมาจะอดถ่ายรูปกันได้นะ สอง แผนที่เป็นสิ่งสำคัญ เปิด map ไว้ยังไงก็ไม่หลง สาม เดินเที่ยวกันได้ สะดวกดีด้วย สายชิลไม่เร่งรีบ อยากจะเดินเล่นก็ได้เลย สี่ อย่าไปจับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นนะ หรืออะไรก็ช่างที่มีป้ายห้ามจับ ห้า ช่วงพระอาทิตย์ขึ้น ถ่ายรูปสวยมาก อยากให้เป็นลอง หก วัดอาม่า ช่วงเช้าอย่าเข้าดีกว่า เจ็ด มีระบบขนส่งให้เลือกหลากหลาย แต่ถ้าไปกับเราเหมารถตู้ วี ไอ พี แปด ถ้าขึ้นแท็กซี่เองคุยกับเขาให้รู้เรื่องก็พอ เก้า ใช้เงินได้ทั้งเงินฮ่องกงและมาเก๊า สิบ อย่าเพิ่งรีบร้อน ทาร์ตไข่มีขายทุกที่ แต่ถ้าไปวันนี้ให้ฟรีเลยสองชิ้น
Wow.
แต่ถ้ามันยุ่งยากมากมายก็ไม่ต้องไปจำ ให้ GREATCHOICE จัดการให้ ทักแชทเลย